คุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อยู่หรือเปล่าคะที่เขามามาหายหาย มามาไปไป แล้วคุณก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ กิ๊บจะบอกให้ค่ะที่เขามามาไปไปและมามาหายหายเนี่ยมันเกิดได้จาก 6 กรณีนี้ค่ะลองมาสำรวจกันนะคะว่าคุณเข้าข่ายไหนกันนะคะใน 6 กรณีนี้กรณีแรกค่ะที่เขามามาหายค่ะเพราะบังเอิญค่ะ สิ่งที่คุณทำมันไม่ค่อยถูกใจเขาเท่าไหร่ค่ะ คือมันก็มีสิ่งดีๆที่คุณทำอยู่หลายๆอย่างนะกับเขาแต่มันก็มีบางอย่างค่ะที่ไม่ถูกใจเขาซะเลยค่ะและนั่นค่ะเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เขาหายตัวไปค่ะเพราะคุณทำไม่ถูกใจเขาค่ะ 2ค่ะ คือคุณพูดไม่เข้าหูเขาค่ะ คุณก็อาจจะพยายามพูดจาให้มันแบบสนุกไพเราะเพราะพริ้งเข้าหูเขาพูดในสิ่งที่เขาอยากได้ยินแต่บางทีคุณก็เผลอเป็นตัวเองไงแล้วคุณก็จะอาจจะพูดอะไรที่มันไม่เข้าหูเขา คือคนเรามันก็มีสไตล์การพูดอะนะที่มันอาจจะแบบบางคนชอบและบางคนไม่ชอบอย่างกิฟเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ย พื้นๆก็พูดจาโอเคแต่บางทีกิฟก็พูดจาไม่โอเคคือกิฟชอบพูดคำหยาบกิฟก็มีเฮียมีมึงมีไอ้มีชิบหงชิบหายมีทุกอย่างกิฟออกไปแต่บางครั้งมันก็อาจจะไม่เข้าหูใครหลายๆคนอันนี้กิฟก็เข้าใจซึ่งบางคนเขาอาจจะรับได้และบางคนเขาอาจจะไม่อยากจะฟังกิฟไปเลยมันก็เป็นไปได้ใช่ปะนั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้บางคนมาแล้วบางคนไปหรือคนเดียวกันเนี่ยแหละมามามาแล้วก็หายไป หรือกรณีที่3ค่ะคือความสนใจเราไม่ตรงกันค่ะตอนแรกๆมันก็เหมือนว่าเราจะเข้ากันได้ดี แต่พอคบไปค่ะมันก็มีบางอย่างที่เราสนใจแล้วเขาไม่ชอบเราซะเลยหรือว่าเรากำลังหมกมุ่นกับสิ่งนี้แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เขาเห็นว่ามันสำคัญอะไร ยกตัวอย่างเช่นถ้าบางคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะสนใจเกี่ยวกับการไปออกกำลังกายเล่นเซิร์ฟสเก็ตไปฝึก surfboard ไปเล่นกีฬา outdoor แต่ในขณะเดียวกันเขากลับมองว่านี่คือเรื่องโคตรเสียเวลาแล้วเขาไปสนใจเรื่อง Bitcoin กับคริปโตเคอเรนซีวันวันหนึ่งอยู่แต่หน้าจออย่างเงี้ยคนหนึ่ง outdoor คนหนึ่งหน้าจอความสนใจคนละเรื่อง คุณก็อาจจะรู้สึกอึดอัดกันได้แล้วก็ทำให้เกิดอาการหายไป ในที่สุด หรือว่ามันเป็นกรณีที่4ค่ะที่ ไลฟ์สไตล์ ไม่ตรงกัน คือ ไลฟ์สไตล์ของคุณกับเขามันคนละเรื่องไลฟ์สไตล์ของคุณคุณอาจจะแบบชอบนอนหัวค่ำเพื่อจะตื่นเช้า มาทำอะไรเยอะแยะเพราะว่าเครื่องคุณเดินแรงมากตอนเช้า แต่ในขณะที่คนหนึ่ง จะแบบกว่าจะนอนต้องตี 3เพราะเครื่องเขาเดินตอนดึกไลฟ์สไตล์ของเราสองคนมันคนละเรื่องกันแล้วค่ะ ดังนั้นโอกาสที่มันจะแบบเกิดอาการหายไป มันมีสูง เพราะมันไม่สอดคล้องกันในวิธีการดำรงชีวิต หรือว่ามันเป็นกรณีอันนี้ค่ะ ที่ นิสัยหรือบุคลิกบางอย่างค่ะ ที่มันไม่โดนเอาซะเลยอะป่าโดยรวมๆอาจจะโอเคในความรู้สึก แต่มันมีบางอย่างแค่ไม่กี่อย่างที่มันแบบ แม่เจ้า กูไม่ชอบเอาซะเลย แล้วมันมักจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ แต่มันเป็นเรื่องที่ไม่ชอบอะเช่นคนบางคนอย่างเงี้ย เวลาแบบทานข้าวอะพอแบบอิ่มแล้วอะมันจะต้องแบบเช็คความสะอาดของซอกฟันอะอาจจะมีแบบ ดูดเข้าไปอะเพื่อแบบให้ซอกฟันสะอาด ซึ่งสำหรับเขามันก็เป็นเรื่องที่โอเคมาก แต่กับอีกคนนึงอาจจะรู้สึกว่าอุบาททุเรศแล้วแบบทำให้แบบไม่อยากจะไปแดกข้าวกับมึงอีกต่อไป ถูกต้องไหม มันก็เป็นไปได้ มันก็แค่ลักษณะนิสัยเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่มันไม่ถูกใจค่ะ แล้วมันกลายเป็นสภาวะรังเกียจแล้วรับไม่ได้แล้วหายไปเลย อย่างนั้นก็เป็นไปได้ค่ะ ที่ทำให้เขาหายไป หรือว่ากรณีสุดท้ายที่เขาหายไปค่ะ มันเกิดจากการที่เขา ไม่มีเวลาค่ะ จริงๆไม่มีเวลาไม่มีจริงนะ เพราะว่าคนเรามีเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญ คือเขาไปให้ความสำคัญกับอย่างอื่นว่างั้นเถอะเขาให้ความสำคัญกับอะไรอ่ะเขาให้ความสำคัญกับงาน เขาให้ความสำคัญกับเพื่อน เขาให้ความสำคัญกับเกม หรือเขาให้ความสำคัญกับคนอื่นอยู่ แล้วคุณคือสิ่งที่เขาไม่ให้ความสำคัญณเวลานั้น เขาก็จะหายไปค่ะ นี่คือ 6 กรณีค่ะ ที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยหายไป แล้วถ้าเกิดว่าแบบหายไปถึงจุดหนึ่ง ลืมไอ้สิ่งที่ไม่ชอบไม่ถูกใจได้ แล้วเริ่มจะจำได้ว่ามีอะไรที่ชอบที่ถูกใจก็จะวกรถกลับมาเจอกันใหม่อีกครั้ง มันก็เลยเกิดสภาวะมามาไปไปอยู่ๆก็หายไป อยู่ดีๆก็กลับมา แบบนั้นให้เราได้กังวลและว้าวุ่นใจว่าจะเอาไงกันแน่ กิ๊บตอบให้คุณฟังตรงนี้เลย กับคนแบบนี้นะคะ เขาเอาความถูกใจเป็นที่ตั้งค่ะ แล้วเขาเอาความสนใจของเขา ความชอบของเขาเป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ในการประเมินการคบหากับคุณ มันไม่เกี่ยวกับคุณเป็นคนไม่ดี แต่มันเกี่ยวกับว่าเขาไม่ใช่ค่ะ เขาไม่ใช่กับใครทั้งนั้นค่ะ เพราะเขาเอาความสนใจและความชอบใจของเขาเป็นที่ตั้ง ให้ รับรู้ไว้ว่า คุณนั้นดีและมีค่าเสมอ แต่เขานั้นยังไม่พร้อมจะมีใคร เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งพร้อมจะมีใคร เขาจะสามารถค่ะ ที่จะโอบอุ้มคุณไว้ ได้ทั้งส่วนที่เขาถูกใจและส่วนที่เขาก็ไม่ถูกใจ แล้วเขาก็สามารถสนใจคุณได้ทั้งๆที่เขาก็มีเรื่องอื่นที่เขาต้องสนใจไปในเวลาเดียวกัน นั่นคือคนที่พร้อมที่จะมีใครอีกสักคนค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่า อาการมามาไปไปมันเกิดได้จาก6กรณีนี้ และ6กรณีนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาของคุณเลย แต่มันเป็นปัญหาของเขา คุณจะได้เรียนรู้ได้ว่าเขาแค่เป็นคนที่ไม่ใช่ และคุณก็ไม่ใช่สำหรับเขา ถ้าต่างคนต่างไม่ใช่กันขนาดนี้ มันจะเป็นอะไรที่ common sense หรือสามัญสำนึกมากๆเลยค่ะ ว่าได้เวลาละที่จะปล่อยกันและกันไป เพื่อที่จะได้ให้เราไปเจอคนที่ใช่และพร้อมจะมีใครสักคนจริงๆค่ะ